คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งเราทำบุญใหญ่ ทำบุญมาก แต่กลับไม่รู้สึกถึงพลังบุญที่แท้จริง ในขณะที่บางคราวเพียงแค่ทำสิ่งเล็กๆ แต่กลับรู้สึกใจอิ่มเอิบ เบาสบาย และเต็มไปด้วยความสุขที่ลึกซึ้ง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุญแท้จริงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนครั้ง หรือพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ แต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของจิตในขณะนั้น หากใจเราสะอาด สว่าง ปล่อยวาง แม้เพียงช่วงสั้นๆก่อนนอน ก็สามารถเป็นบุญใหญ่ที่มีพลังมากกว่าการสวดมนต์นับหมื่นครั้ง เพราะอะไรหรือ เพราะบุญคือการกระทำที่ชำระจิต ทำให้ใจใสสะอาด เมื่อจิตผ่องใส สิ่งดีๆก็ไหลเข้ามา ความสุขสงบก็เกิดขึ้น เหมือนสายน้ำที่ถูกเปิดทางให้ไหลอย่างอิสระ และช่วงเวลาก่อนนอนนี่เอง คือช่วงเวลาสำคัญที่สุดของชีวิตประจำวัน เป็นช่วงที่ใจเรากำลังจะเข้าสู่ความสงบ หากเราใช้ช่วงเวลานี้ให้ถูกต้อง บุญจะเกิดขึ้นอย่างมหาศาล โดยไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องใช้แรงมากมาย ก่อนนอนเพียงไม่กี่นาที ลองวางทุกสิ่ง วางความโกรธ วางความกังวล วางความเหนื่อยล้า แล้วหันมาแผ่เมตตา หันมาขอบคุณชีวิต หันมาระลึกถึงคุณความดีที่ได้ทำมาตลอดวัน เพียงเท่านี้จิตใจก็เปลี่ยน จากความวุ่นวายกลายเป็นความสงบ จากความเหนื่อยล้ากลายเป็นความอิ่มเอิบ และนี่คือบุญที่แท้จริง บุญที่พระพุทธองค์เรียกว่า บุญแห่งจิตที่ผ่องใส การทำสิ่งนี้ก่อนนอน ไม่เพียงแค่ทำให้หลับสบาย ไม่เพียงแค่ทำให้ฝันดี แต่ยังเป็นการฝึกจิตให้คุ้นชินกับความสงบ และเมื่อจิตคุ้นชินกับความสงบ วันพรุ่งนี้ที่เราตื่นขึ้นมา ใจก็จะสว่าง มีพลัง พร้อมเผชิญทุกสิ่งด้วยความมั่นคง และเมื่อทำซ้ำทุกคืน ใจเราจะค่อยๆแปรเปลี่ยน จากใจที่เศร้าหมอง กลายเป็นใจที่เบิกบาน จากใจที่เต็มไปด้วยทุกข์ กลายเป็นใจที่มีอิสระ นี่จึงเป็นเหตุผลว่า ทำไมพระอริยเจ้าหลายท่านจึงสอนให้เรารู้ทันจิตก่อนนอน เพราะช่วงเวลาสุดท้ายก่อนหลับตา คือการตั้งทิศทางให้กับจิตในยามหลับ และยังส่งผลต่อจิตในยามตื่น หากใจเราหมอง ความฝันก็วุ่นวาย แต่หากใจเราผ่องใส เราจะนอนหลับอย่างสงบ และตื่นขึ้น พร้อมรับบุญใหม่ เหมือนต้นไม้ที่ได้รับน้ำหล่อเลี้ยงอย่างพอดี เติบโตแข็งแรงโดยไม่ต้องบังคับ ดังนั้น บุญยิ่งใหญ่ไม่ต้องใช้เวลา แค่ก่อนนอนคุณทำสิ่งนี้ คือการวางใจให้สงบ แผ่เมตตา และระลึกถึงคุณงามความดี เพียงเท่านี้เอง แต่พลังของมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คุณคิด เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าบุญที่แท้จริงนั้นเกิดจากจิต ไม่ใช่เพียงแค่การสวดมนต์จำนวนครั้ง หรือการประกอบพิธีกรรมให้ดูใหญ่โต คำถามคือ แล้วสิ่งที่เราควรทำก่อนนอนคืออะไร เพื่อให้บุญเกิดขึ้นจริง และมีพลังมากกว่าการสวดมนต์นับหมื่นครั้ง สิ่งแรกคือ การแผ่เมตตา เพราะเมตตาเป็นพลังบริสุทธิ์ที่เกิดจากจิตใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมตตาย่อมชนะความโกรธ ความจริงย่อมชนะความหลอกลวง การให้ย่อมชนะความตระหนี่ และความสงบย่อมชนะความฟุ้งซ่าน การแผ่เมตตาก่อนนอน เปรียบเหมือนการทำให้ใจเราเป็นดั่งแสงสว่าง ที่ไม่เพียงส่องถึงเราเอง แต่ยังส่องออกไปถึงผู้อื่น เมื่อเราตั้งจิตแผ่เมตตา ใจย่อมคลายความโกรธ คลายความพยาบาท นี่คือการสร้างบุญอันยิ่งใหญ่ เพราะเราได้ทำให้ใจเบาสบาย และทำให้โลกภายในเราสงบลง สิ่งที่สองคือ การให้อภัย ใครก็ตามที่ทำให้เราขุ่นเคือง หากเราหอบเอาความโกรธไปนอน ใจเราย่อมหนัก ความฝันย่อมวุ่นวาย แต่หากเราวางใจ ให้อภัยเขา ใจเราย่อมสงบ เหมือนวางก้อนหินหนักลงจากบ่า พระพุทธองค์เคยเปรียบว่า คนที่ไม่ให้อภัย เหมือนแบกศพเน่าไว้บนบ่า แต่คนที่ปล่อยวาง จะย่อมเบาเหมือนขนนก ดังนั้นก่อนนอน หากเราลองบอกกับใจว่า ฉันให้อภัยแล้ว เพียงคำสั้นๆนี้ บุญมหาศาลก็เกิดขึ้นในใจ สิ่งที่สามคือ การระลึกถึงความดี ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือใครสักคน การพูดดีๆกับผู้อื่น หรือแม้แต่การไม่ทำร้ายใครในวันนี้ ล้วนเป็นบุญเล็กๆที่มีค่า การระลึกถึงความดีที่ตนทำ ทำให้ใจเราชุ่มชื่น เบิกบาน และเกิดความภาคภูมิใจในทางที่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าตรัสว่า การระลึกถึงบุญคือพลังที่ทำให้ใจบริสุทธิ์ เพราะเมื่อใจเราระลึกถึงสิ่งดีๆ ความเศร้าหมองย่อมหมดไป แทนที่ด้วยความสว่าง สิ่งเหล่านี้หากทำก่อนนอน เพียงไม่กี่นาที บุญที่เกิดขึ้นจะยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คิด เพราะมันเปลี่ยนแปลงคุณภาพของจิตโดยตรง และเมื่อจิตเปลี่ยน ชีวิตก็เปลี่ยน ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา ใจเราจะค่อยๆสว่างขึ้น พลังชีวิตจะมากขึ้น ปัญหาที่เคยหนักก็จะเบาลง เพราะใจเรามีพลังแห่งบุญคอยประคอง และที่ลึกกว่านั้นคือ การทำสิ่งนี้ก่อนนอน ไม่ได้เพียงส่งผลในคืนนี้ แต่ยังส่งผลต่อภพชาติข้างหน้า เพราะพระพุทธองค์ตรัสว่า จิตที่เราจากโลกนี้ไป จะพาเราไปสู่โลกหน้า หากเราจากไปด้วยจิตที่สงบ จิตที่ผ่องใส นั่นคือการวางเส้นทางไปสู่ภพภูมิที่ดี ดังนั้นการฝึกทำสิ่งนี้ทุกคืน ไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตในปัจจุบัน แต่ยังเปลี่ยนเส้นทางในอนาคต นี่จึงเป็นเคล็ดลับว่าบุญยิ่งใหญ่ไม่ต้องใช้เวลา ไม่ต้องวัดด้วยจำนวนครั้งของการสวดมนต์ แต่ขึ้นอยู่กับว่าจิตของเรานั้นสะอาดและสงบแค่ไหน และก่อนนอนนี่เอง คือโอกาสที่ดีที่สุด ที่เราจะสร้างบุญใหญ่ให้กับชีวิต เมื่อเราได้เข้าใจวิธีแล้วว่าก่อนนอนควรทำสิ่งใดบ้าง ทั้งการแผ่เมตตา การให้อภัย และการระลึกถึงความดี คำถามต่อมาคือ แล้วอานิสงส์ของการทำเช่นนี้คืออะไร พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า จิตที่ผ่องใสย่อมเป็นเหตุให้เกิดสุขทั้งในปัจจุบัน และเป็นทางไปสู่สุขในอนาคต อานิสงส์ข้อแรกคือสุขภาพจิตที่สงบเย็น เมื่อเราวางความโกรธ วางความกังวล ใจย่อมคลายความเครียด ความคิดฟุ้งซ่านก่อนนอนจะหายไป หลับง่ายขึ้น ฝันดีขึ้น และตื่นขึ้นมาด้วยใจที่สดชื่น หลายคนอาจเคยพบว่า หากนอนด้วยความโกรธ ใจจะกระวนกระวายทั้งคืน แต่หากนอนด้วยใจที่อภัยและอ่อนโยน ร่างกายและจิตใจจะได้พักผ่อนอย่างแท้จริง อานิสงส์ข้อที่สอง คือเสริมบุญบารมีให้หนาแน่นขึ้นในจิต การแผ่เมตตาก่อนนอน เปรียบเหมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์ดีลงในใจทุกคืน และเมื่อทำซ้ำๆ เมล็ดนั้นจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่แห่งบุญบารมี ที่คอยให้ร่มเงาและพลังใจในชีวิตประจำวัน สิ่งนี้เองคือหลักฐานของบารมีสิบที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน เพราะทุกการให้อภัยคือเนกขัมบารมี ทุกการแผ่เมตตาคือเมตตาบารมี และการฝึกจิตให้สงบคือปัญญาบารมี อานิสงส์ข้อที่สามคือการชำระกรรมเก่าให้เบาบางลง เวลาที่เรานอนด้วยใจบริสุทธิ์ เราไม่ได้เพียงแค่พักผ่อน แต่ยังได้ใช้พลังเมตตาและการให้อภัย ล้างซึมซับร่องรอยกรรมเก่าในใจ เพราะพระพุทธองค์ตรัสว่า กรรมใดที่ยังไม่ให้ผล หากเราทำใจให้สงบและผ่องใส กรรมนั้นย่อมถูกบรรเทาและเบาบางลง จึงไม่น่าแปลกใจว่า ทำไมบางคนที่ฝึกวางใจในแต่ละคืน ถึงรู้สึกว่าชีวิตเบาสบายขึ้น แม้ปัญหายังอยู่ แต่กลับไม่ทุกข์เหมือนเก่า อานิสงส์ข้อที่สี่ คือการเชื่อมต่อพลังบุญสู่อนาคต การที่เราหลับไปด้วยจิตสงบ เปรียบเหมือนการฝากกระแสจิตไว้ในคลังบุญ ซึ่งจะกลายเป็นแรงผลักดันในวันรุ่งขึ้น และยังสืบต่อไปจนถึงอนาคต พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า จิตดวงสุดท้ายก่อนสิ้นชีวิตจะเป็นตัวนำทางไปสู่ภพภูมิ หากในทุกคืนเราฝึกให้จิตเป็นบุญ เมื่อวันสุดท้ายของชีวิตมาถึง จิตก็จะคุ้นเคยกับความสงบ พร้อมที่จะก้าวไปสู่ที่ดีงาม อานิสงส์ข้อที่ห้าคือความเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวัน หลายคนอาจสงสัยว่าแค่ทำก่อนนอนเล็กน้อย จะเปลี่ยนชีวิตได้จริงหรือ แต่ความจริงคือ จิตเป็นรากฐานของทุกสิ่ง เมื่อจิตเปลี่ยน การพูดก็เปลี่ยน การกระทำก็เปลี่ยน ความสัมพันธ์กับผู้คนก็เปลี่ยน คนที่เคยขัดแย้งกับเรา เมื่อเรานอนด้วยใจที่ให้อภัยและเมตตา วันหนึ่งความสัมพันธ์ก็คลี่คลาย โอกาสดีๆเข้ามา สิ่งร้ายๆก็ค่อยๆเบาบาง นี่คืออานิสงส์เชิงลึกของการทำสิ่งง่ายๆเพียงไม่กี่นาทีก่อนนอน แต่กลับเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ ที่ทรงพลังยิ่งกว่าการสวดมนต์นับหมื่นครั้ง เพราะมันไม่ใช่เพียงการเปล่งเสียงออกมา แต่คือการปรับคุณภาพของจิตทั้งดวงให้สะอาดและสงบ เมื่อเราเข้าใจถึงคุณค่าและอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของการทำสิ่งนี้ก่อนนอนแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการนำไปปฏิบัติจริง เพื่อให้ใจได้สัมผัสถึงบุญโดยตรง ไม่ใช่เพียงฟังแล้วรู้สึกดี แต่สามารถลงมือทำได้ทุกคืน ขั้นตอนแรก วางสิ่งทั้งปวงลง ก่อนเข้านอน ให้คุณวางทุกเรื่องราวในแต่ละวันลง วางงานที่ยังไม่เสร็จ วางความกังวล วางความโกรธ เพราะหากแบกสิ่งเหล่านี้ขึ้นเตียง ใจจะหนัก ร่างกายจะไม่ผ่อนคลาย ให้คุณบอกกับตัวเองเบาๆว่า เรื่องราวทั้งหลาย ขอวางไว้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ เพียงคำสั้นๆนี้ ใจก็เริ่มเบาขึ้น ขั้นตอนที่สอง แผ่เมตตาออกไป หลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าออกช้าๆ แล้วนึกถึงคนที่คุณรัก คนที่คุณห่วงใย ส่งความปรารถนาดีไปให้เขา จากนั้นขยายเมตตาไปยังคนที่คุณไม่รู้จัก แม้แต่คนที่ทำให้คุณขุ่นเคือง ก็ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาพ้นทุกข์ การทำเช่นนี้ เหมือนคุณไฟแสงเล็กๆในใจ แล้วปล่อยให้แสงนั้นขยายออกไปไม่สิ้นสุด ขั้นตอนที่สาม ให้อภัย นี่คือกุญแจสำคัญของบุญ ให้อภัยไม่ได้แปลว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำ แต่หมายถึงการปลดปล่อยใจตัวเองออกจากโซ่ตรวนแห่งความโกรธ ลองนึกถึงคนที่ทำให้คุณเจ็บปวด แล้วพูดกับใจว่า ฉันให้อภัยแล้ว ฉันวางแล้ว เพียงเท่านี้ ใจก็จะเหมือนปลดหินหนักออกจากอก รู้สึกโล่งและเบาสบาย ขั้นตอนที่สี่ ระลึกถึงความดี ทบทวนในใจว่า วันนี้คุณได้ทำอะไรดีๆไปบ้าง ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เช่นยิ้มให้ใครสักคน ยื่นน้ำให้คนที่กระหาย ไม่โกรธตอบเมื่อถูกตำหนิ สิ่งเล็กๆเหล่านี้ คือเพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่ในใจ การระลึกถึงความดี ทำให้ใจอบอุ่น และเกิดพลังที่สว่างขึ้นในทันที ขั้นตอนที่ห้าตั้งจิตอธิษฐานก่อนนอน เมื่อใจคุณสงบแล้ว ให้อธิษฐานเบาๆว่า ขอให้คืนนี้เป็นคืนแห่งความสงบ ขอให้บุญที่ทำส่งผลให้ชีวิตเต็มไปด้วยแสงสว่าง และขอให้พรุ่งนี้ฉันตื่นขึ้นมา พร้อมจะทำความดีอีกครั้ง การอธิษฐานเช่นนี้ ไม่ใช่การขอพรจากภายนอก แต่คือการกำหนดทิศทางให้จิตเดินไปข้างหน้า เพียงเท่านี้ใช้เวลาไม่กี่นาที แต่บุญใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้ว บุญที่ไม่เพียงอยู่ในคืนนี้ แต่จะตามไปในวันพรุ่งนี้ และต่อเนื่องไปทุกๆวัน เพราะจิตที่ผ่องใสในแต่ละคืน จะกลายเป็นหลักฐานของชีวิตใหม่ที่มั่นคง การทำสิ่งนี้ก่อนนอน เปรียบได้กับการวางก้อนหินหนักที่เราหอบไว้ทั้งวัน ลองจินตนาการว่า คุณเดินทั้งวันแบกหินก้อนใหญ่ไว้บนบ่า ทุกย่างก้าวคือความเหนื่อย ทุกลมหายใจคือความทุกข์ แล้วพอถึงเวลานอน หากคุณยังไม่วางหินนั้น คุณก็จะต้องพาหินก้อนนั้นไปนอนด้วย ใจคุณจะอึดอัด ร่างกายก็จะไม่พักผ่อน แต่ถ้าคุณวางมันลง แม้เพียงคืนเดียว ความเบาความสบายก็จะเกิดขึ้นทันที อีกภาพหนึ่ง การแผ่เมตตาก่อนนอน เปรียบเสมือนการรดน้ำให้ต้นไม้ในใจ หากทั้งวันใจเราแห้งแล้ง เต็มไปด้วยความโกรธ ความกังวล ต้นไม้ภายในก็จะเหี่ยวเฉา แต่เมื่อเราแผ่เมตตา ใจเราจะเหมือนต้นไม้ที่ได้รับน้ำใสๆ ค่อยๆฟื้นคืนชีพ แตกกิ่งก้าน และออกดอกออกผล คืนแล้วคืนเล่า ใจก็จะเติบโตขึ้น กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง ให้ร่มเงาแก่เราและผู้อื่น ส่วนการให้อภัยก่อนนอน ก็เปรียบเหมือนการเปิดหน้าต่างในห้องที่มืดและอับ ห้องที่ปิดตายเต็มไปด้วยฝุ่น และความอึดอัด ไม่ต่างจากใจที่ถูกปิดด้วยความโกรธและความเจ็บช้ำ แต่พอเราเปิดหน้าต่างออก ลมเย็นก็พัดผ่าน แสงสว่างก็เข้ามา ความอึดอัดก็หายไป ใจที่เคยมืดมิดก็สว่างไสว และการระลึกถึงความดีของตน เปรียบเสมือนการจุดตะเกียงในความมืด ตลอดทั้งวันเราอาจเจอเรื่องที่ทำให้ท้อแท้ เจอความล้มเหลว หรือถูกตำหนิ ใจเราจึงมืดลงโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อก่อนนอน เราจุดตะเกียงเล็กๆขึ้นมา โดยการนึกถึงความดีที่เคยทำ แสงเล็กๆนั้นก็พอจะส่องให้เห็นหนทาง และถ้าทำทุกคืน แสงเล็กๆนี้จะรวมกัน จนกลายเป็นเปลวไฟที่สว่างไสวทั้งชีวิต ดังนั้น การปฏิบัติเหล่านี้ แม้ดูเรียบง่าย แต่เปรียบเหมือนการปล่อยวางก้อนหินหนัก เหมือนการรดน้ำให้ต้นไม้ เหมือนการเปิดหน้าต่างในห้องมืด และเหมือนการจุดตะเกียงในความมืด เป็นสิ่งเล็กๆที่ใครก็ทำได้ แต่กลับทรงพลังเกินกว่าที่เราคิด และนี่เองคือความหมายที่แท้จริงของคำว่า บุญยิ่งใหญ่ไม่ต้องใช้เวลา แค่ก่อนนอนคุณทำสิ่งนี้ เพราะบุญที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากเสียงสวดที่ยาวนาน ไม่ได้วัดจากพิธีที่ยิ่งใหญ่ แต่เกิดขึ้นจากการปรับใจเพียงชั่วขณะ และชั่วขณะนั้นแหละ คือการเปลี่ยนทั้งคืน และเปลี่ยนทั้งชีวิต เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า บุญไม่จำเป็นต้องรอพิธีกรรมใหญ่ ไม่จำเป็นต้องมีบทสวดมนต์ที่ยาวเป็นพันบรรทัด ไม่จำเป็นต้องไปวัดทุกวัน แต่สามารถเกิดขึ้นได้ในจิตใจของเราทุกค่ำคืนก่อนหลับตา เราจะเริ่มเห็นว่าชีวิตของเรามีโอกาสสร้างบุญอยู่เสมอ โดยไม่ต้องรอให้มีเวลา ไม่ต้องรอให้พร้อม และไม่ต้องอ้างเหตุผลใดๆมาขัดขวาง ก่อนนอน หากเราเพียงแค่ตั้งสติ ระลึกถึงสิ่งดีๆที่เราได้ทำในวันนี้ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน เช่นการยิ้มให้ใครสักคน การช่วยเหลือเล็กน้อยแม้เพียงคำพูด หรือแม้แต่การไม่ทำร้ายผู้อื่น ด้วยความคิดหรือคำพูด แล้วเราน้อมนำสิ่งนั้นมาระลึก มาตั้งใจแผ่เมตตาออกไป บุญนี้ก็จะบังเกิดขึ้นอย่างแรงกล้า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ตั้งมั่นในเมตตาเพียงชั่วขณะ มีอานิสงส์มากกว่าการทำทานนับพันครั้ง นั่นเพราะจิตเมตตาเป็นจิตที่บริสุทธิ์ ไม่หวังผลตอบแทน ไม่แบ่งแยก และไม่จำกัดเพียงตัวเรา แต่ขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ก่อนที่เราจะหลับตาลง หากเราเพียงวางความโกรธ วางความคิดแค้น วางความคิดลบที่เก็บสะสมมาทั้งวัน แล้วแทนที่ด้วยความปรารถนาดี ความให้อภัย และการอวยพรให้ทุกชีวิตเป็นสุข เพียงเท่านี้จิตใจก็จะเบาสบาย เปรียบเสมือนการปล่อยของหนักออกจากหัวใจ ทำให้ร่างกายและจิตใจได้พักผ่อนอย่างแท้จริง นี่คือเหตุผลว่าทำไมบุญก่อนนอนเพียงชั่วขณะจึงยิ่งใหญ่กว่าการสวดมนต์นับหมื่นครั้งโดยไร้สติ เพราะบุญแท้ไม่ได้อยู่ที่ถ้อยคำหรือจำนวนครั้ง แต่ขึ้นอยู่กับความจริงใจและเจตนาบริสุทธิ์ที่เราใส่ลงไปในจิตขณะนั้น และเมื่อเราทำเช่นนี้ได้ทุกคืน จิตใจเราจะค่อยๆเปลี่ยนแปลง ความทุกข์จะเบาบางลง ความสุขสงบจะเกิดขึ้นในใจ และบุญที่สะสมด้วยเมตตาและความสงบก่อนนอน จะคุ้มครองและนำทางเราไปสู่ความเจริญทั้งในทางโลกและทางธรรม ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่ความฝันในทุกค่ำคืน จงระลึกไว้เสมอว่า เวลาสั้นๆเพียงไม่กี่นาทีก่อนหลับ คือประตูสู่การสร้างบุญอันยิ่งใหญ่ ประตูที่จะทำให้ใจเราสะอาด เบาสบาย และเปลี่ยนไปด้วยพลังแห่งความดีงาม ลองนึกดูว่าตลอดทั้งวันเราแบกเรื่องราวต่างๆไว้มากมาย ทั้งความกังวล ความเหนื่อยล้า ความขัดแย้ง หรือแม้แต่ความผิดพลาดที่เรายังโทษตัวเองอยู่ หากเราหอบสิ่งเหล่านี้เข้าไปในห้วงนิทรา ใจเราก็จะหนักแน่น สะสมพลังงานลบ และทำให้ความฝันเต็มไปด้วยความไม่สงบ แต่หากเรารู้จัก วาง ก่อนนอน วางทั้งความโกรธ วางทั้งความกลัว วางทั้งความทุกข์ แล้วหันมาเติมเต็มใจด้วยพลังแห่งบุญ เราจะเปลี่ยนค่ำคืนธรรมดาให้กลายเป็นค่ำคืนแห่งการสร้างบุญที่แท้จริง สิ่งแรกที่ควรทำก่อนนอนคือ ตั้งสติ หายใจเข้าออกช้าๆ รู้สึกถึงลมหายใจที่พาเรากลับมาสู่ปัจจุบัน จากนั้นให้เราระลึกถึงสิ่งดีที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ แม้เพียงคำพูดอ่อนโยนกับใครสักคน หรือการไม่โกรธตอบเมื่อถูกทำให้ไม่พอใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนคือบุญที่มีค่า เมื่อใจเราใส่ใจระลึก บุญนั้นจะยิ่งชัดเจนขึ้นในจิต ถัดมาให้น้อมนำบุญที่เรามีอยู่แล้ว แผ่ออกไปด้วยใจเมตตา ตั้งใจส่งความปรารถนาดีไปยังครอบครัว คนที่เรารัก เพื่อนฝูง รวมทั้งผู้ที่เราอาจเคยมีปัญหาด้วย และแม้กระทั่งสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราไม่รู้จัก การแผ่เมตตาก่อนนอนเช่นนี้ คือการสร้างบุญที่แรงกล้ายิ่งกว่าการสวดมนต์โดยไม่เข้าใจ เพราะเป็นบุญที่เกิดจากความจริงใจและจิตที่บริสุทธิ์ และสุดท้าย ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่น เหมือนการชำระจิตใจให้สะอาด ไม่ทิ้งคราบของความขุ่นมัวไปสู่วันใหม่ เพราะหากเราหลับด้วยใจที่ผ่องใส วันพรุ่งนี้เราจะตื่นขึ้นมาด้วยพลังแห่งความสุขและบุญกุศลที่ยังคงดำรงอยู่ บุญก่อนนอนเช่นนี้ ไม่เพียงเปลี่ยนค่ำคืนให้สงบสุข แต่ยังเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต ให้เต็มไปด้วยแสงสว่าง เพราะทุกคืนคือโอกาส และทุกโอกาสคือการก้าวไปใกล้ความพ้นทุกข์มากขึ้น เมื่อเราฝึกทำสิ่งนี้เป็นประจำ ก่อนนอนทุกคืน ใจเราจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อย เหมือนเมล็ดพันธุ์แห่งความดีที่ค่อยๆงอกเงยขึ้นในจิต เริ่มแรกอาจยังไม่เห็นผลชัดเจน แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะสัมผัสได้ถึงความสงบที่มากขึ้น ความโกรธที่ลดลง ความเมตตาที่เพิ่มพูน และที่สำคัญคือเราจะเริ่มมีแสงสว่างในใจที่ไม่อาจหาได้จากสิ่งภายนอก การแผ่เมตตาและการให้อภัยก่อนนอน ไม่เพียงทำให้เราหลับอย่างสงบ ตื่นอย่างสดชื่น แต่ยังส่งผลต่อพลังงานรอบตัวเรา ครอบครัวเราจะอบอุ่นขึ้น ความสัมพันธ์จะดีขึ้น และแม้แต่การทำงานในแต่ละวันก็จะราบรื่นขึ้น เพราะจิตที่สงบและอ่อนโยนย่อมดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นี่แหละคือบุญยิ่งใหญ่ที่ไม่ต้องใช้เวลา ไม่ต้องอาศัยการสวดมนต์นับหมื่นครั้ง ไม่ต้องมีพิธีกรรมใหญ่โต แต่เกิดขึ้นจากเพียงแค่เราเลือกที่จะวางสิ่งไม่ดี และสร้างความเมตตากรุณาก่อนนอนทุกค่ำคืน ดังนั้น หากคุณอยากมีชีวิตที่เบาสบาย อยากนอนหลับอย่างเป็นสุข และอยากตื่นขึ้น พร้อมพลังใจที่สดใหม่ ลองเริ่มคืนนี้เลย ก่อนจะหลับตา ให้อภัย ปล่อยวาง แผ่เมตตา และระลึกถึงสิ่งดีๆที่คุณได้ทำ แล้วคุณจะพบว่าบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นอยู่ไม่ไกล แต่อยู่ในใจคุณเอง ในค่ำคืนนี้ และทุกคืนต่อไป ขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังในค่ำคืนนี้ มีจิตใจที่สงบ มีความสุขที่ลึกซึ้ง และมีบุญกุศลหล่อเลี้ยงอยู่ในใจทุกลมหายใจ ขอให้เมื่อคุณนอนหลับตาลง ความกังวลทั้งหลายคลายหายไป ความทุกข์ทั้งปวงเบาบางลง และสิ่งดีงามทั้งหลายหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิต ขอให้ครอบครัวของท่านเต็มไปด้วยความร่มเย็น บ้านเป็นสุข ใจเป็นบุญ และทุกการตื่นขึ้นในวันใหม่ เต็มไปด้วยพลังแห่งความหวังและความสว่างไสว หากเนื้อหานี้ทำให้ใจคุณเบาสบายขึ้น หรือได้รับแรงบันดาลใจในการเริ่มสร้างบุญง่ายๆด้วยตัวเอง อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแนวธรรมะ และแรงบันดาลใจในทุกๆวัน และอย่าลืมแบ่งปันสิ่งนี้ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้เขาได้สัมผัสพลังแห่งบุญเช่นเดียวกับคุณ คืนนี้ขอให้คุณนอนหลับอย่างเป็นสุข ตื่นมาพร้อมแสงสว่างในหัวใจ และมีบุญใหญ่คุ้มครองไปทุกย่างก้าวของชีวิต สาธุ